ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดหนึ่งกับแปด ฟัน แปด จอหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แปดศูนย์ และแปดสี่ เม็ดเดียวแปดหก ชุดสามตัวตัดเล่น สองแปดหก หกหนึ่งศูนย์ และสี่แปดสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ